Pay to Win Top Up บริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมชื่อดังมากมายให้เลือกเติม และอย่าลืมกรอกโค้ด ZAHH เพื่อเป็นการสนับสนุนกันด้วยนะ คิดจะเติมเกมต้อง Pay to Win Top Up ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับเบอร์ไซทีนะครับวันนี้อยู่ในเกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับกับหอคอย แห่งบททดสอบเนาะเป็นชั้นที่สามนะครับ ก็ ไปลุยกันนะครับ ชั้นนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกนะครับ หลักๆแล้วก็จะโดน <laughs> ระวังเรื่องของเนียแหละนะครับ ที่เป็นช็อตนะครับ กับยูชินที่เป็นอัมพาตเนาะ ก็ทีมนี้ก็จะมีตัวละครที่แบบ กันความเสียหายนะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ใช้ทีมที่เราแบบเคยผ่านกันได้นะก็จะเป็นทีมกายภาพก็ได้นะครับ เพราะว่ากายภาพก็มีการตีแบบทะลุทะลวงเนาะไม่สนใจ ไอ้ buff ที่ไม่เอ่อไม่สนใจความเสียหายได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วตอนนี้นะครับก็ผมมีเฟย่าเนาะใช้เฟย่าเข้ามาช่วยนะครับ น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับในการเพิ่มถ้วยนะครับ เวลาเพิ่มถ้วยเข้ามาเราจะโดนช็อตสอง turn นะครับ แล้วก็มีคุ้มกันเดทแล้วก็เปลี่ยนเลือดนะ อืม เฮ้ย อย่างนี้เราใช้ไม่ได้ดิตัวนี้ใช่ไหม เออ ถ้าใช้ไม่ได้เราก็ใช้ฮิวไปนะครับ <laughs> ผมลืมลืมอ่าน อ่ะ ใช้เซตนี้ไปเลยนะครับ เออผมมี preset นะ ก็ ใช้เป็นเซตนี้ได้เลยเนาะ โอเคนะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ของนะครับ นี่เลยเซตเลือด เซตครินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตต้านนะครับ เอาไว้ล้างแหละ เออ ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใส่ตัวละครที่กัน กันช็อตนะครับมา อ่ะ ประมาณนี้ กันช็อตมีใครบ้างนะครับ ก็กันช็อตหลักๆเลยก็จะเป็นตัวไอ้เนี่ยเนาะ อืม เนี่ยนะครับ โคอี้นะ มีกันช็อตนะครับ ใส่ได้ ชึบประมาณนั้น แล้วก็ เออ ไอรีน ไอรีน มีไหม ไอรีนไม่มีนะ โอเค ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม เฮ้ย สัตว์เลี้ยงผม ถูกไหมวะ <laughs> เฮ้ย น่าจะถูกมั้งสัตว์เลี้ยงเออ อ่ะ ประมาณนั้น อ่ะ ล้างไปนะครับ
ลมแห่งทะเล
เออ ไม่ติดเว้ย แข่งไปก่อนแล้วกัน ขอเป็นหิน
ขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
โอ้ my god
มอบพรให้แก่พวก
โอ้ my god เฮ้ย skill ล่างไป ทะลุทะลวงอืม อ่านขาด เอาลวงไปอีกทีนึง เรียบร้อย เอาทีมไหนเล่นก็ได้นะผมว่าชั้นเนี้ยโคตรง่าย เรียบร้อยนะครับ อืม ต่อมาชั้นที่สี่นะครับบอสตัวกับซีซั่นแล้วนะครับเมลคีขยี้ใจนะครับผมก็ ตัวนี้มีพรด้วยเนาะ โดน damage ครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เลือดนะครับมี skill สองที่เป็นโควิดนะครับมีลดการฟื้นฟูด้วย ประมาณนั้นก็ skill หนึ่งเป็นหินนะครับก็ใส่ตัว กันหินไปนะครับผม แล้วก็ skill หนึ่งก็มีโควิดเหมือนกันนะครับ อ่ะ ซึ่ง อ่าเดี๋ยวทีมที่เราจะใช้นะครับผมก็ ไปจัดกัน ไป อืม ที่จริงหลายๆอ่าเขาใช้พวกนี้เนาะเซตนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับที่ใช้ผ่านกันได้นะเซตพวกนี้นะครับ เล่นกันแบบชิวๆก็ใช้เวลาอยู่นะครับวนลูปไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราใส่เพิ่มไปก่อน โอเคใส่เพิ่มมานะครับมีเพิ่มเป้าเป้าตลอดเวลานะครับให้กับศัตรู ไม่ต้องเพิ่มมันก็ติดอยู่แล้วหรือเปล่านะครับมีเพิ่มพลังป้องกันปรับใช้ผลอะไรพวกนี้เนาะ อืม นะครับ มานะสำหรับทีมที่เราจะใช้นะครับก็ เอาเป็นเซตนี้เลยนะอืมเซตนี้เซตนี้ โอเคนี่
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียวงดงามในยามค่ำคืน
ประมาณนี้นะครับใช้เซตนี้ได้เลยนะก็จะมีแกนกันหินเนาะ สามารถใช้เดซี่หรือว่าใช้อ่า ชื่ออะไรนะ ไอตัวแบ็กโรดนะครับแต่ว่าแนะนำเป็นเดซี่ดีกว่าเพราะว่าทีมเรามันเป็น damage ไอ้นี่ไงตัว damage หลักมาเป็นในส่วนของเวทนะครับ อันนี้ใส่เซตบล็อกนะอาจจะใส่แหวนเพิ่มได้นะครับผม นี้เซต ป้องกัน โอเค เซตตีบอส และ เมลคีเอ้ยปัสคาวก็ตีบอสนะครับผมประมาณนี้เลยนะสัตว์เลี้ยงเป็นวินดี้นะครับที่ใช้เนาะเพราะว่าเราเจอบอสไงวินดี้ก็จะแจ๋วกันไปโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะไปกัน มานะครับ ก็จะเปิดเป็น buff ดีน่านะครับแล้วก็ยิงเลย
เป็นร่างทดลองของข้า
เมลคีจะตี skill สองมาเนาะ ก็แบกโควิด
ดูให้ดี
เราก็ฉีดไป
พลังของจักรพรรดิ
โป๊ะ แข่งเก้านะครับ อันนี้ skill หนึ่งแล้วเดี๋ยวมีโล่มาละ เขาจะมีโล่นะ skill หนึ่งเราก็ใช้ skill บนเดซี่
ยาฮ่า
ลบ
ยาฮู
สวยงาม
ไปเลย
เดี๋ยวเราได้ยิงอีกทีนึงนะ
อันเปล่งประกาย
reset นะครับแล้วก็เดี๋ยวมายิงทีนึง
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
อืม จากนั้นเดี๋ยวมาฮิวนะครับ แต่ว่าเราก็โดนฮิวได้น้อยลงอ่ะนะครับ แล้วก็มา reset
ทดลองอันสูงส่ง
skill สองแล้วอันนี้เรา reset มา reset เสร็จแล้วก็ อ่ะ skill เดซี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ skill หนึ่งแล้วใช่ไหมนี่
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
เปลวไฟเอ๋ย
ตีล้างไป ต่อมา buff buff ลีน่า
แข็งแกร่ง
อืม แล้วก็ยิง
ดู
ต่อแรงๆแต่ว่ามัน
พลังของจักรพรรดิ
cap เลือดไว้สิบเปอร์เซ็นต์นะเออจะตีแรงแค่ไหนก็เถอะ <laughs> อ่ะ
ความมืด
ตีไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
เป็นร่างทดลองของข้า
เออ ขอฉีดอีกทีนึง
สิโรราพลังแห่งการทำลาย
โอ้ อ่ะ
ข้าจะกระชาก
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมต้องฮิวแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ยาฮ่ายาฮู
ทีม
บินไปเลย
ค่อนข้างที่จะ เลือดน้อยแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย <laughs> ฮิวถ้าฮิวได้ไม่เยอะนะเพราะว่า เราโดนโควิดไง ลดการฟื้นฟู โอเค เอาบัฟหน่อย บัฟแล้วฉีด ฉีดแล้วก็ รอ ลบโล่ skill หนึ่งเนาะ
ของจักรพรรดิ
ฮึส อ่า
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
เปลวไฟเอ๋ย
อืม Reset
ความมืดอันเปล่งประกาย
ปึ๊บอันนี้เราเลี้ยงเลือดได้เลยนะเพื่อนๆอันนี้ผมขอยิงอีกทีนึง
จงสิโรราพลังแห่งการทำลาย
อืมบอง แม่งไม่ตายว่ะอ่าฮิว
บทเพลงแห่งการรักษา
แน่นอนแรงเท่าไหร่มันก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าอย่างที่ไอเนี่ยนะคลาสสิก damage ไม่เกิน
ลงโทษประหาร
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด
จ๋า
เฮ้ยโล่มาว่ะ
มืดมิดของเจ้า
อ่ะล้างโล่นะครับ
ยาฮ่า
แล้วเราก็
ยาฮู บินไปเลย
มาปิดกันเลยนะครับ skill นี้ น่าจะยิงฉีดแล้วน่าจะตายเลยแหละไม่ต้อง buff แล้ว
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
เรียบร้อยนะครับผมโอเค นะก็ชั้นนี้ไม่ได้ยากนะครับวน loop เหมือนเดิมนะครับ เรื่อยๆนะครับ ดูเลือดในทีมนะว่า เรายืนไหวไหมไม่ไหวก็ฮิวนะครับ หรือว่าจะทำการยกโล่อีวานช่วยก็ได้นะครับมันจะวนแบบนี้แหละ เนาะสำหรับชั้นสี่นะไม่ได้ยากเลยเนาะ นะครับ อืม แล้วก็คอยลบโล่นะครับคอยลบโล่เวลา skill หนึ่ง ของเจ้าตัว เอ่อเมลคีใช้แค่นั้นนะครับ อืม damage ไม่ต้องไอ้นี่มากนะครับ เพราะว่ามันมันตายตัวอยู่แล้วนะครับมันจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดมันนะครับ เนี่ย <laughs> พร ความเสียหายที่ได้รับหนึ่งครั้งไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดมันอยู่ตลอดเวลาไง โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากร้านเติมเกมกันด้วยนะครับสำหรับ Pay to Win Top Up นะบริการเติมเกมอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีหลากหลายเกมดังให้เลือกเติมเลยนะครับสนใจเติมเกมนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ